สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาทำ ปุ๋ยน้ำนะคะ สูตร เร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะ พร้อมกับบำรุงใบให้ใบสวยงามใบใหญ่ใบสดนะคะ ถุงเงินถุงทองของป้าม๊อกนะคะ นี่ค่ะ ถุงที่ปลายใบเขานะคะ ใหญ่นะคะ แล้วก็ใบเขาก็สวยค่ะ สูตรที่ป้าม๊อกจะทำวันนี้นะคะ ก็จะมาช่วยเร่งการแตก ใบนะคะ แตกรากแตกกอนะคะ ให้ลำต้นแข็งแรง ใบใหญ่ใบสวยนะคะ นี่ก็ แตกมาอีกหนึ่งใบนะคะ ต้นนี้ก็พุ่มใหญ่นะคะ พุ่มใหญ่ใบสวยค่ะเพื่อนๆดูค่ะ ถุงที่ปลายใบเขานะคะ สมบูรณ์มากเลยค่ะ ลำต้นเขานะคะ สมบูรณ์ค่ะ นี่ก็กำลังจะ แตกอีกนะคะ นี่ค่ะกำลังตั้งท้องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสูตรง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะ ทำให้ใบสวยใบใหญ่นะคะ ลำต้นแข็งแรงค่ะ ใบนี้เพิ่งจะออกมานะคะ นี่ค่ะ ดูถุงเขานะคะ สีสันเขาก็สวยนะคะ จุดด่างเขาสวยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกก็จะมีผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสก็จะช่วย เร่งการแตกรากแตกกอนะคะ แตกแขนงนะคะ พร้อมกับบำรุงรากให้รากแข็งแรง รากเดินดีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้ก็จะมีวิตามิน B รวมนะคะ ก็จะช่วยบำรุงลำต้นให้ลำต้นแข็งแรงบำรุงใบนะคะ ให้ใบสวยใบใหญ่นะคะ พร้อมกับช่วยระเบิดรากนะคะ ให้รากเดินดีหาอาหารได้ง่ายค่ะ ต่อมาป้าม๊อกก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับต้นไม้ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ ป้องกันทั้งเชื้อรานะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงลำต้นให้ลำต้นแข็งแรงเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกรากแตก หน่อนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงใบนะคะ ให้ใบสวยงามใบสวยใบสดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวนี้ก็จะมีจุลินทรีย์สูงนะคะ พร้อมกับโปรตีนนะคะ ทำให้ ลำต้นเขาแข็งแรงนะคะ ใบแข็งแรงเร่งการแตกรากแตกกอนะคะ พร้อมกับทำให้สี นะคะ สีของใบสวยงามนะคะ บำรุงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จะใช้น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ในน้ำเปล่า 5 ลิตรค่ะ จากนั้นป้าม๊อกก็จะใช้ นี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ 1 ฝาค่ะ ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ใช้กะปิ แทนได้นะคะ ใช้กะปิประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ช่วยเร่งรากนะคะ เร่งการแตกรากแตกกอแตกแขนงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จากนั้นป้าม๊อกก็จะใช้นมจืดนะคะ จากนั้นป้าม๊อกก็จะใช้นมเปรี้ยวนะคะ 1 ขวดนะคะ ขวดนี้นะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ขวดเล็กค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะ สูตรบำรุงนะคะเร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะบำรุงลำต้นบำรุงใบนะคะ ให้ใบสวยใบสดใบสวยงามนะคะ ได้แล้วเราก็ไปรดกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มารดกันเลยนะคะ รดไปที่โคนต้นเขาเลยค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ สูตรนี้นะคะป้าม๊อกรับรองเลยค่ะ เห็นผลนะคะ ภายใน3วันเลยนะคะ เขาก็จะแตกใบแตกหน่อออกมานะคะ ใบเขาก็จะสวยงามนะคะ ถุงใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ สีสันก็จะสดใสนะคะ ค่ะต่อมาก็อีกต้นนึงอีกนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นพุ่มใหญ่นะคะ ใบสวยนะคะ สูตรนี้ป้าม๊อกก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ เร่งการแตกใบแตกหน่อแตกกอนะคะ แตกแขนงนะคะ ทำให้ลำต้นสวยงามนะคะ ใบใหญ่ใบโตค่ะ ลำต้นแข็งแรงค่ะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งถุงเงินถุงทองนะคะ ไม้มงคลหรือว่าจะเป็นบอนสีก็ได้นะคะ เราต้องไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ แต่รับรองค่ะ เห็นผลจริงๆค่ะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองของเพื่อนๆนะคะ ก็จะ แทงใบออกมาอย่างนี้นะคะ เร่งการแตกหน่อแตกกอนะคะ แตกใบได้เร็วขึ้นนะคะ ลำต้นแข็งแรงใบสวยงามค่ะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ